สวัสดีด้วยผมแบงค์นะมันอยู่เกม All Star Tower Defense นะ วันนี้เราจะมาสอนลงอินไม่ใช่สิ สอนAFK Star Pass นะทุกคนมันทำไงนะ ซึ่งผมได้มาวิธีมาจาก Zero Kingner นะครับผมนะ และผมก็เอามาดัดแปลงนิดหน่อยนะให้เข้ากับอัปเดตใหม่ครั้งนี้นะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับผมนะ อย่างแรกที่เราต้องมีนะครับผมนั่นก็คือ แอปตัวนี้เลยนะครับผมสอนในคอมเนาะแล้วก็สอนในมือถือ สอนในคอมเนาะแล้วก็สอนในมือถือไปด้วยนะครับผมโอเค LD Player นะนี่ครับผมของในคอมก่อนเนาะ นะผมแล้วก็โหลดมาเลยครับผมโหลดอันไหนก็ได้ครับผมสองอันนี้อันไหนก็ได้ครับโหลดมาเลยนะครับผม หน้าตาประมาณนี้นะผมเข้าแอปเลยนะครับผม ติดตั้งเลยนะผมแล้วเข้าแอปเลยนะครับ โอเค แล้วก็แล้วผมจะสอนในการตั้งปุ่มนะครับผมรอแป๊บหนึ่งเนาะ รอโหลดเข้าก่อนนะครับผมนะ โอเคเราตัดตอนที่โหลดเสร็จเลยกันเนาะโอเคตัดโอเคเข้ามาในตัวแอปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะผมเป็นแอปจำลองมือถือนะเนาะ โอเคตอนแรกคุณจะไม่มีเกม Roblox นะผมให้คุณไป search อันนี้โหลดก่อนนะผมเนี่ย ตอนแรกมัน จะให้สมัครอะไรสักอย่างเนี่ยอีเมลนะใช่ไหมนะผมแล้วก็พิมพ์ไปนะ Roblox นะ ผมพิมพ์ไปครับผมนี่นะแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะผม ส่วนผมเนี่ยดาวน์โหลดแล้วผมจะเข้าเกมเลยเนาะโอเคตัดตอนเข้าเกมเลยเนาะ
2,000 years later.
โอเคแล้วก็เข้ามาในตัวแอปของ Roblox ในมือถือแล้วนะครับผมโอเคกดที่แบบ All Star นะครับผม แล้วไปที่เซิร์ฟเวอร์นะผมเซิร์ฟเวอร์เดี่ยวและเซิร์ฟเวอร์ VIP ของเลยนะผมนะของใครก็ได้นะครับผม กดเข้าไปเลยเนาะเซิร์ฟเวอร์ VIP ไปที่เซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับผม กดจอยไปเลย แล้วก็เดี๋ยวขอเข้าอินกันนะผมนะเดี๋ยวสอนตั้งค่าปุ่มนะครับผม อันในนี้คือวิธีในคอมนะครับผม โอเคเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะรอโหลดแป๊บนึงนะครับผม อ๋อแล้วควรระวังนะผมตอนที่จะทำลงอินนะผมนะกดเข้าไปที่ setting นะครับผม นะกดเข้า setting นะ setting นะครับผมรอแป๊บนึงครับโหลดกำลังโหลดนะ ที่ setting นะแล้วก็ปิดอันนี้นะผมปิดเอฟเฟกต์นะครับผมปิดเลยนะครับผม ปิดเลยนะ โอเคแล้วเราก็ไปลงอินเลยนะครับผมซึ่งตัวที่ผมแนะนำเนี่ยน่าจะเป็น แป๊บนึงนะฮะตัวที่ผมแนะนำ เป็น จีนอสนะผมนะตัวที่ผมแนะนำนะ จีนอสใส่ออฟไฟนะทุกคนนะ โอเคแล้วก็ แค่นั้นแหละครับผมนะจีนอสใส่ออฟไฟนะผมใส่ออฟไฟ เอาไปคุณน่าจะรู้จักการในการหาใน YouTube แล้วนั่นก็มีโทรกินะผมแล้วก็บูมานะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมพร้อมที่จะลงอินกันแล้วไปเลย ทุกไม่ต้องตกใจนะผมที่มีปุ่มเลข1เลข2เลข3เลข4อย่างเงี้ยผมไม่ต้องตกใจนะครับผม นี่เลยครับผมเข้ามานะครับผมเข้าอินเลย เอาละ เดี๋ยวเราสอนวิธีการตั้งค่าปุ่มกันเลยนะครับผมสำหรับแอปนี้นะสำหรับแอปนี้แอปเดียวนะกดไปที่รูปคีย์บอร์ดตรงนี้นะ ผมมันจะมีอะไรพวกนี้นะผมอยู่นะตอนแรกมันไม่มีนะครับผม เดี๋ยวเราก็ตั้งไว้นะผมตรงนี้คือจีนอสนะผมตรงนี้คือตัวที่เราจะวางนะครับผมส่วนตรงนี้คือตอนที่เราซื้อนะผม อันนี้คือเรื่องโหมดนะครับผมส่วนอันนี้คือคูณ2นั่นเองนะคนต้องมีนะครับผม กดแต่เนี้ยคือตัวตรง replay นะผมให้เล่นใหม่อัตโนมัตินะผม สำหรับแอปนี้ง่ายๆมากเลยครับผมแค่กดตรงนี้นะไอตัวรูปอักษรตัว A แล้วม้วนๆเนี่ย มันจะทำการบันทึกให้เรานะครับผมอย่างเช่นตอนนี้ผม มีแค่นี้ใช่ไหมผมโอเคเดี๋ยวผมจะบันทึกนะผม เนี่ยนะผมกด1 2 3 4 5แล้วก็6แล้วก็ปิดตัวบันทึกนะฮะ เท่านี้เสร็จสมบูรณ์แล้วเห็นไหมผม แล้วลองมาเล่นกันก่อนเล่นนะผมกดที่เฟืองนะครับผมแล้วก็ จำนวนการหยุดด้วยมือนะครับผมนะคืออะไรไม่รู้ผมช่างมันนะไปดูช่องอื่นนะฮะถ้าอยากรู้ความรู้นะครับผมนะผมแค่มาสอนเฉยๆชี้ท้ายกระลอกนะครับผมโอเคไปเลย แล้วกดเพย์ได้เลยครับแค่นี้ก็ชิวๆเรียบร้อยแล้วครับผมมันจะวางให้เองอัตโนมัติใช่ไหมเห็นไหมดูสิ เห็นไหม ถ้าใครอยากให้มันเร็วกว่านี้เราก็ทำเร็วๆนะครับผมนะ นะครับผม ถ้าใครอยากให้เร็วกว่านี้นะครับก็ให้ทำเร็วๆเลยเนาะ เนี่ยครับผมนะก็อย่างนี้ผมทำให้ผมเร็วๆเหมือนอันนี้เลยนะครับผม เห็นไหมเห็นไหม อย่างนี้ปล่อยไปทั้งคืนเลยนะครับผม สำหรับคนที่สงสัยพี่ในมือถือทำไงครับเดี๋ยวผมมีวิธีครับ ใช้ตัวแอปนี้เป็นตัวแทนมือถือเนาะแล้วก็กดเข้าไปที่นี่แล้วก็ พิมพ์ไปนะครับผมนะ พิมพ์ไปนะครับ auto นะครับผม auto click ไม่ใช่นี่ฮะไม่ใช่นี่ชิบหายละ อะไรวะนี่ ผมต้องการ auto click นี่ไง auto click นะทุกคน เอาลืมไปครับผมเปิดนี้อยู่นะครับปิดกัน โอเคแต่ผมแนะนำตัวนี้นะผมนะ auto click ตัวนี้นะผมกดติดตั้งไปนะ กดติดตั้งไปนะทุกคนนะตัวนี้เลยนะครับ auto click นะสำหรับมือถือนะนี่สำหรับมือถือครับผม เปิดไปเลยครับผม แล้วถึงครับ ต้องตั้งค่าก่อนนะครับผมเปิดให้บริการนะกดตกลงโอเค โอเคนะฮะโอเคสมมตินี่คือมือถือนะสมมตินะ โอเคแอปนี้กดเข้าไปเลยนะตะกี้นี้กดอะไรให้เรียบร้อยนะผมตั้งค่าเรียบร้อย เราจะไม่ใช้เป้าหมายเดี่ยวนะผมเราต้องใช้เป้าหมายหลายนะครับผมนะคนในมือถือนะกดเข้าไปเลย อย่างนี้นะครับผมอย่างนี้เราก็ออกจากแอปได้เลยนะฮะ แล้วกดเข้ามาที่นี่เลยครับผม Roblox นะฮะ แล้วก็กดเข้า map เลยนะครับผมเดี๋ยวขอตัดไปที่ตอนเข้า map เสร็จแล้วนะครับเราเข้า in เลยนะครับผม โอเคเราเข้ามาที่เรียบร้อยนะผมสำหรับในมือถือนะตอนนี้นะผมนะ โอเคผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะว่าเวลาเราทำอย่างนี้เนี่ยเราสามารถปิดเสียงและทำให้กราฟิกต่ำลงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะผมเพื่อกันเครื่อง lag นั่นเองนะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะผมสำหรับมือถือนะกดบวกไปที่1ครับกดอันหนึ่งมานี่ บอกอันที่1เอาอันที่2อันที่2มานี่นะครับผมบอกอันที่3อันที่3วันหนึ่งนะฮะ อันหนึ่งนะครับผมขอเช็คก่อนนะครับ อาชินอทวางไว้ตรงนี้ ทอตรงนี้โอเค3กดไว้ตรงนี้เลยนะครับผมกดที่2กดไว้ตรงนี้นะฮะที่1กดไว้นี่นะฮะ โอเคแล้วอันที่4นะฮะอันที่4กดตรงนี้นะฮะ รอนี่นะฮะกดอันที่4นะฮะ ตรงนี้เลยนะฮะส่วนอันที่5นะฮะกดตรงนี้เลยนะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ อันที่6กดอันนี้เลยนะครับแล้วก็เล่นได้เลยปกติครับดูฮะ มันจะวางให้อัตโนมัติครับดูฮะ ดูทุกคนดูฮะ อันนี้นะโอเคเห็นไหมทุกคนมันจะวางให้อัตโนมัติเลยไหมฮะ ถ้าใครคิดว่ามันเร็วไปพี่มันเร็วไปพี่โอเคสามารถปรับได้นะฮะ นี่สัก200ไมโครวินะฮะ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นวิหนึ่งก็ได้นะฮะผมนะ อันนี้ฮะกดสัก1วินะครับผมกดตกลงแล้วก็ อันที่2กดไป1วิก็ได้นะฮะผม1วินะ อันที่3นี่กดไป1วิก็เช่นกันก็ได้นะครับผมนะ ลองดูนะฮะ เห็นไหมครับเครื่องเท่านี้ก็ไม่แหลกอีกต่อไปเลยนะครับผมอันที่4ก็กด1วิก็ได้ครับ ไม่ได้แต่อันที่4นะควรกด500 มิลลิวินะผมนะ ส่วนอันที่5เนี่ย100มิลลิเหมือน100มิลลิวิเหมือนกันนะครับผม ถ้าพูดผิดขออภัยด้วยนะครับผม อันที่6เนี่ย อันที่6 1วิก็ได้ครับผม นะผมนะ โอเค นะ1วิเสร็จแล้วโอเคเรากดเริ่มเพย์ได้เลยนะฮะวันนี้ก็สามารถซ่อนได้เห็นไหมฮะ ซ่อนได้นะฮะ ซ่อนได้นะฮะสามารถซ่อนได้เพื่อกันเครื่องแหลกหรืออะไรก็ช่างเถอะ และนี่คือวิธีในมือถือนะครับผมทุกคนส่วนอันที่7เนี่ย ผิดนะผมผิดอันนะฮะโอเคอันที่7ช่างมันนะผม เพราะว่า All Star เนี่ยมันจะนับตั้งแต่ wave 10ขึ้นไปนะถึงจะได้วิวนะทุกคนนะ นี่คือวิธีในมือถือนะก็จบเลยผมสำหรับคลิปนี้ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับผม สำหรับคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบาย
Bitch, I'm the go for like I walk on water. I'm talking your bitch titty like I'm a toddler. Walk with the Glock on a fuck a revolver. Fuck the boy out with his head, we play soccer. I do what I want, I like a toddler. Call up the garbage, I need me a spot.